สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Astroneer โดยผม Pragason Channel นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงที่เล่นโดยที่ไม่ใช้ปืนนะครับ ไม่ใช้เครื่องขุดต่างๆ จะใช้แต่ระเบิดนะครับ ก็ตอนนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ ก็มาดูนะครับว่าหลังจากนี้จะทำอะไรต่อนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับกลับมาที่ซินว่าเรียบร้อยแล้วก็เริ่มจะเอา Research นะครับ Research Item เริ่มทำการ Research เพราะว่าจะได้เพิ่มคะแนนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังต้องการแต้มเพื่อที่จะปลดล็อกของหลายๆอย่างเลยนะ ตอนนี้ก็สามารถเล่นไปได้จนถึง 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้เป็น 41 แล้วเนาะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวมันมีเครื่องเทรดอยู่เนาะ เราก็อันไหนที่เรายังไม่ได้ไปบินนะครับ ก็จะใช้เครื่องเทรดช่วยในการเทรดก่อนนะครับหลังจากเตรียมการเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะบินเพื่อไปทำแก๊สเนาะที่ดาวเอช็อกนะครับ โอเค เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ ไปกันเลย เราก็มาถึงดาวเอท็อกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางที่อัดแก๊สเนาะ วางทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกางก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ แล้วเราก็จะเริ่ม ผลิตแก๊สจากดาวดวงนี้เลย เริ่มต้นเราจะใช้ซัลเฟอร์ก่อนนะครับ เพราะว่า ไดนาไมต์เนาะมันต้องการซัลเฟอร์ ในการเป็นส่วนผสม ก็จะอัดไปเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่จะลงดาวเนาะ ไดนาไมต์จะสำคัญที่สุดนะครับ โอเค ในระหว่างนี้ก็ รอไปนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็เอาฮีเลียมอีกสักหน่อยนะ เพราะว่า เผื่อเราจะได้ทำ nano carbon alloy นะครับ เพื่อที่จะได้ทำ oxygenator นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี oxygenator แล้วเนาะ เราก็จะ ไปได้อิสระหน่อยนะครับ ไม่ต้องพึ่งยาน ไม่ต้องพึ่ง ออกซิเจนนะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวข้ามไป เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าใช้แค่ คือ <coughs> medium gen นะครับ จะใช้ 1 ก้อนเนี่ย จะได้แก๊สมาแค่นิดเดียวเองนะครับ แก๊สฮีเลียม กลับมาถึงดาวเซนวาแล้วนะครับ โอเค ทำการ rethrust ครั้งหนึ่งนะครับ rethruster แต่ว่ารอบหน้า นะครับ คะแนนเราถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอา Hydrazine Thruster นะครับ สร้างใช้ EXO Chip กับ Steel นะครับ ปลดล็อกก่อนเลยดีกว่า นะครับ คะแนนเราถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาแก๊สนะครับ แก๊สอาร์กอน ที่ดาว กาซิโอนะครับ โอเค ในระหว่างนี้ก็ คะแนนยังเหลือก็ปลดไซโล อีกครั้งนะครับ Medium Storage Silo ไทเทเนียมเรามีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะสร้าง ไซโลก่อนเลย แล้วก็ ทำ hydrazine นะครับ แล้วก็ ทำ steel เนาะ แล้วก็สร้าง Hydrazine thruster นะครับ แล้วก็จะวิ่ง บินสิ ต้องเรียกว่าบินไปเอา ของ ต่างๆ แร่ต่างๆที่ ดาว ดวงอื่นๆได้นะครับ แล้วก็ เป้าหมายน่าจะต้องทำ RTG นะครับ ทำ RTG แต่แต้มตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะ แต่ว่าไปเอาของมาเตรียมก่อนละกัน เพราะว่า เราจะได้สร้างของอย่างอื่นได้มากขึ้นนะครับ เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีทั้ง Hydrazine Thruster แล้วก็ Hydrazine นะครับ แล้วก็ไดนาไมต์นะครับ ที่เมื่อกี้ทำ Explosive Powder เนาะแล้วก็แปลงเป็น ไดนาไมต์ แล้วก็ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปที่ ดาว โนวัตเนาะเพื่อไปเอาลิเธียม เพราะว่า น่าจะต้องทำการสร้าง RTG นะครับ เพราะว่า ไฟฟ้าเริ่มจะมีผลมากขึ้นแล้วนะ เราต้องเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็น่าจะต้องสร้าง RTG นะครับ โอเค ลงมาถึงตรงนี้ละ ก็เดี๋ยวมองหาก่อนนะครับ เพื่อ จะหาแหล่งที่มี ลิเธียมบนดาว โนวัตนะครับ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเกิดว่ามีก็จะมีตรงช่วงภูเขาแบบนี้นะครับ จะเจอง่ายหน่อย แต่ว่าบางทีก็จะออกตรง ช่วง พื้นที่เรียบๆก็มีนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเจอแถวภูเขามากกว่านะครับ <laughs> ตายไปนะครับ ก็พลาดกันได้นะครับ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวต้องเก็บของที่ตัวก่อนเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเห็นลิเธียมใกล้ๆแล้วล่ะครับ อยู่ใกล้ๆนิดเดียวเมื่อกี้เห็น แวบๆนะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับเห็นแล้วนะครับลิเธียม โอเค ลากยานมาอีกนิดนึงนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ จุดที่มีลิเธียม เยอะด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกจุดที่ น่าจะ ได้เยอะที่สุดนะ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะกดแล้วก็หลบมาไกลๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า ข้างหลังมีไดนาไมต์เพียบเลย ตรงนี้น่าจะไม่โดนนะ โอเค กด ไม่ถึง 3 วินะครับ ดูซิว่าลูกแรกเราได้เท่าไหร่นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูกเลยนะครับ ก่อนจะบินนะครับก็เจอกล่องดำเนาะ ก็ระเบิดสักกล่องหนึ่ง เอา EXO chip กลับไปเป็นขวัญถุงนะครับ แล้วก็เศษซาก ของกล่องดำนะครับ เราก็สามารถรวบรวมได้ นะครับ ได้ scrap สักหนึ่งอันนะครับ เจอแร่แอมโมเนียมนะครับ อยู่ใกล้ๆก็เอาสักหน่อยนะเก็บไปสักหน่อย ไดนาไมต์อันสุดท้ายพอดีนะครับ เก็บสักหน่อยเพราะว่า เอาไปทำไฮดราซินนะครับเพื่อจะได้ไปผสมกับ กาไฟเนาะจะได้เป็นกาฟีนแล้วก็ไปผสม กับ ไทเทเนียมนะครับ เป็นไทเทเนียมอลลอยแล้วก็ผสมกับ steel ให้กลายเป็น nano carbon alloy นะครับ ก็ น่าจะ ใช้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ ทำ RTG ได้นะครับ ได้เยอะขึ้นนะครับ ก่อนกลับนะ มาไว้เอาแก๊สที่ ดาวเอสท็อกนะครับ ก็จะได้แค่นี้นะ ได้มานิดเดียว เพราะว่าใช้แค่ Medium Wind Turbine เนาะ มันก็จะได้แค่นิดเดียวนะครับ แต่รอบหน้านะครับ ถ้ามาก็คงจะได้ เยอะกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวเอา RTG มาลงนะครับ แล้วก็เปิดใช้เลยเนาะ Thruster Hydrazine Thruster แล้วก็ Hydrazine เพราะว่า เจตนาจะให้ Thruster แตกนะครับ ก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ ดาวซินวา เดี๋ยวเราจะเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งทำไฮดราซีนทำ steel ทั้งแต่ว่า steel รู้สึกว่าเหล็กเราจะไม่มีนะเดี๋ยวก็ต้องที่ trade นะครับ ก็ ใช้เนี่ยครับ ย่อยเลย แล้วก็เอา scrap นะครับ เข้าเครื่อง เข้ายาน trade นะครับ แล้วก็ trade เอา hematite เนาะก็คือเผาแล้วได้แร่ iron นะครับมา เพื่อทำ steel นะครับ แล้วก็ ยังมีอีก หลายอย่างเนาะที่ เรายังไม่พอในช่วงระหว่างนี้ก็ เผาไปเรื่อยๆนะครับ เผาไปเรื่อยๆ เอานี้เผาไปก่อนก็ได้ เพื่อจะได้แลกได้ แล้วก็ ดูอีกทีนะครับว่า ตอนนี้แต้มจะทันหรือเปล่านะ เพื่อเราจะได้ทำ RTG นะครับ จากที่ดูนะครับก็คือแต้มยังไม่ถึงเนาะพอที่จะปลด RTG ได้ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยครับ แต้มยังไม่ถึงเนาะ แต่เราต้องไป ช่วงระหว่างที่รอแต้มก็ ไประเบิด กล่องดำดีกว่านะครับที่ดาว เดโซโลนะครับแล้วก็ ตอนนี้เราทำนาโนได้แล้วเนาะแต่ว่าคะแนนเรายังไม่ถึง เดี๋ยวเราไปดาวเดโซโลดีกว่านะครับ ไประเบิด กล่องดำเพื่อเอา EO chip นะครับแล้วก็มาย่อย นะครับ แล้วก็จะได้ ทำการแลก ของนะครับแลกแร่ เราจะไปเดซโลกันนะครับ โอเคไปกันเลย ครับนี่ก็ในระหว่างที่ ระเบิดไปเรื่อยๆนะครับก็มาเจอยานอพอลโลเนาะบนดวงจันทร์ ดาว เดซโลนะครับ เนี่ยครับเทียบกันเลยระหว่าง ยานอพอลโลกับ ยาน Small Shuttle นะครับ ก็ถ่ายรูปได้นะครับ <laughs> แต่ว่าจะเป็นรูปขาวดำเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คะแนนครบแล้วนะครับ ปลดล็อกปุ๊บแล้วก็ สร้าง RTG กันเลย ใช้ ลิเธียมกับ นาโนคาร์บอนอลลอยนะครับก็3ชั่วโมง56นาทีนะครับก็สามารถสร้าง RTG ได้นะครับ ก็เป็น RTG ลูกแรกนะครับ แต่ว่า ลูกพอได้ลูกแรกแล้วเดี๋ยวลูกที่2ลูกที่3ก็จะตามมานะครับ ปึ้ง เสร็จยังนะครับ ก็เสร็จ ได้ RTG ลูกแรก3ชั่วโมง56นาที กับ กี่วิดี40วินะครับ เดี๋ยวลูกที่2ต่อเลย <laughs> เดี๋ยวนะผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะมีกี่อัน น่าจะ ประมาณ2อันมั้งเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปที่ ดาวเอทอกนะครับเพื่อจะได้ผลิต แก๊ส ซัลเฟอร์เนาะเพราะว่าเราจะใช้เยอะ แก๊สซัลเฟอร์ นะครับ โอเคลงจอดนะครับ ก็ มาปล่อยให้ ดาว เอทอกนะครับ ผลิตแก๊สซัลเฟอร์ เอา RTG มาลงนะครับ จึง นะครับ ได้1อันแล้วนะได้1กระปุกแล้วนะครับ1กระปุกนี้คือ มีแก๊สอยู่5ขีดนะครับ โอเค กลับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เริ่มการย่อยเนี่ยครับ AO chip เนาะ เอา AO chip ย่อยเสร็จแล้วให้กลายเป็น scrap แล้วก็ trade ออร์แกนิกนะครับ แล้วก็ออร์แกนิกมาเผาให้กลายเป็นคาร์บอน แล้วก็ เอาไป เข้าเครื่อง Chemistry Lab เพื่อสร้าง Explosive Powder นะครับเพื่อจะทำไดนาไมต์แล้วก็ เราจะ ทำการ หา กล่องดำอีกเพิ่มอีกนะครับเพื่อที่จะระเบิด แล้วก็ได้ EO chip กับ เดบิตนะครับ ที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยครับเดบิต มา แล้วก็จะเริ่มทำการเก็บรวบรวม แร่ต่างๆตามดาวต่างๆนะครับเริ่มปลดล็อกเริ่มสร้าง ของปลดล็อกแกนดาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ต้องย่อยก่อนเนาะแล้วก็เทรดออร์แกนิกนะครับ2 ชั่วโมง 20 นาที 51 50 วินาทีนะครับ เรา มาลงที่กาซิโอนะครับเพื่อที่จะ เอาเฮมาไทต์นะครับ เผาเป็นแร่ ไอรอนนะครับเพราะว่าเราจะสร้าง RTG นะครับ RTG หลายๆอันเนาะแต่ว่าเรายังไม่ได้นะครับ เรายังสร้างได้ไม่เยอะ ก็จะเจอ เนี่ยครับแท่นสามเหลี่ยมซึ่งถ้า อันไหนเราปลดได้เราก็จะปลดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง ปลดไม่ได้นะครับเพราะว่า เรายังไม่มี QT นะครับ เรายังไม่มี QT สักอันหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกแท่นวาร์ปได้เราก็น่าจะได้สักอันนะครับ เนี่ยครับ เน้นจุดที่มีเยอะๆนะครับแล้วก็กดระเบิดปุ๊บวิ่งหนีสิครับ <laughs> รออะไร ก็ตรงนี้นี่น่าจะได้เยอะเหมือนกันครับ พอดีแล้วExplosive Powder เต็มตัวนะครับก็ได้หลายอันนะครับตรงจุดนี้ 2 4 6 8 ก็เกือบ10อันนะ ประมาณ9อันนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเจอ โอ้ นี่นะครับ มีไดนาไมต์ด้วย มันจะเป็นยานเล็กๆนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า Research Item นะครับ ปึ๊บ 1 ลูก เราก็แพ็คได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ มาเจอตรงนี้เนาะ ได้ทั้งไดนาไมต์ได้ทั้ง แร่ Research นะครับ ก็วิ่งหาไทเทเนียมที่ดาวกาซิโอไม่เจอนะครับ ไม่มีทางลง ก็เลยต้องมา เวสเนียนะครับ บนภูเขาเนาะ ก็จะเจอ เนี่ยครับ ไทเทเนียม แล้วก็ อันนี้เรากด เป็น Research Simple นะครับ Simple ก็ทำการระเบิดเลยนะครับ เลือกจุดที่คิดว่า น่าจะได้เยอะสุดเนาะสักตรงนี้เนาะ โอเค ก็สำหรับตรงนี้เนาะ ได้ เท่าไหร่หนึ่ง ได้แค่อันเดียว <laughs> ก็คงจะเป็นลูกที่2เนาะ ถ้าระเบิดครั้งนี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่า ระยะมันไม่พอนะครับ แต่รอบนี้น่าจะได้เยอะเนาะ 2 3 <laughs> ได้3อันเอง ก็เอาอีกลูกหนึ่งนะ ก็วัดดวงนะครับว่าจะได้ กี่ลูกนะครับ ว่าจะได้ แร่ไทเทเนียมกี่ลูกนะครับ ดูซิว่ารอบนี้เราได้กี่ลูก ฟืบเอามาใกล้ๆเลยนะครับ 1 2 3 โอ้เต็มแล้วนะครับ 3 4 5 6 ประมาณ6ลูกนะครับ 5-6 ลูก นะครับ ก็น่าจะพอเนาะสำหรับการทำ RTG นะ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยโอ้โห ที่ตัวมีเยอะแล้ว เดี๋ยว เก็บเท่าที่เก็บได้นะครับ น่าจะได้ไม่ครบแหละ แต่ว่า เก็บให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ในช่วงระหว่าง ที่รอเผานะครับ ก็สร้าง Extra Large Platform B นะครับ Extra Large Platform B ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นั่นแหละครับ <laughs> ก็เป็นอันใหญ่หน่อยเนาะก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไว้ ที่เดียวกันได้เลยแล้วก็ ทั้งย่อยทั้งสร้าง แล้วก็ผสมในทีเดียวเลยนะครับ ก็ research ก็เอาไว้ตรงนู้นก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้แต้มนะครับ ตอนนี้น่าจะ เริ่มพอครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องทำ large storage silo นะครับ large storage silo เพื่อจะได้เป็น ที่เก็บ เป็นเสาเนาะเรียกว่าเสาเก็บ RTG นะครับ เพราะเวลาเรายกไปก็จะได้ยกไปทั้งอันได้เลยนะครับ ในช่วงที่รอเรื่องทั้งการเผาแล้วก็ เรื่องการ รวมแร่นะครับก็แวะมาเอา EO Chip นะครับ แล้วก็มาเจอ เอ๊ะอะไรเอ่ย รู้สึกว่าจะเป็น ที่สำหรับใส่ แร่นะครับเพราะว่าที่ดาวเดโซโลนี่คือ จะเป็น mission โอ้ยเกือบไปนะครับ เกือบไปแล้วโอ้อะไรเอ่ยโอ้ research นะครับ research item แต่ว่าคะแนนไม่ค่อยสูงนะครับ ก็ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าทำอะไรกับมันได้มั่งเนาะ ฟึบเอ๊ะเขาให้กด F ได้นะครับ กดอึ๊บ โอเค mission สำหรับการทำ hoverboard นะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วซึ่งปกติแล้ว hoverboard มันจะต้องเราจะต้องทำ mission เขาเรียกว่าอะไรนะครับ การ สร้างเครื่องเผาเนาะ สร้างเครื่องเผาได้ก่อน แล้วก็ mission ตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ mission ที่สำหรับ การ ระเบิด กล่องดำใช่ และตอนนี้ก็ Prototype Recovery ก็คือทำได้แล้วเดี๋ยวเราต้องเตรียมของเนาะ รอบหน้ากลับมาแล้วเราค่อยมาเตรียมของ แล้วก็มาทำ เดี๋ยวนะนั่นไงเห็นไหมครับก็คือ ตรงที่เป็นเหมือน checkpoint นะครับฝั่งนู้นเราต้องทำการ ระเบิดกล่องดำตรงจุดนั้นแล้วเราถึงจะมาทำตรงนี้ได้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ จุดนี้ครับจะมีไดนาไมต์อยู่ซึ่ง เราจะใช้ไม่ได้นะครับต้องขุดแต่ว่า อย่างที่บอกครับไม่ได้ใช้ขุดเราก็ต้องเตรียมระเบิดมาด้วยระเบิดเพื่อจะระเบิดนะครับ ตรงนี้น่าจะตูมตามใหญ่นะครับเดี๋ยว ถอยไกลๆดีกว่า ตึมนะครับ จะระเบิดลูกตรงนั้นด้วยนะครับ เอ้า ไม่แตกนะครับ ไม่แตกก็เก็บสิครับ แล้วก็จะเก็บ EXO Chip ไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ เพื่อจะได้ผ่าน แล้วเราก็จะต้องไปทำแร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เตรียมแร่มาสำหรับการทำ hoverboard นะครับ โอเค กลับไปทำแร่ก่อนนะครับ ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็ต้องใช้ EO Chip เนาะในการเปิดขั้นต่อไป แล้วก็จะต้องใช้เปิดก่อนเนาะ ใช้ Copper กับ Zinc อย่างละ2 แล้วก็พลาสติก2 แล้วก็อลูมิเนียมอลลอย2นะครับ กลับมาก็แต้มเหลือแร่สร้างมีครบ เราก็สร้างยานใหญ่แล้วก็เครื่องย่อยอันใหญ่นะครับ เครื่องย่อยระดับกลางเนาะเพื่อจะได้ย่อยได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องไฟเราก็มี RTG แล้วเนาะ แต่ว่าเสาเราก็ยังไม่ทันได้สร้างเลยนะครับ เดี๋ยวจะสร้างดี ก็มีไทเทเนียมอลลอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแต้มน่าจะยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างออกซิเจน portable นะครับ เตรียมของไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาสร้างออกซิเจน portable แล้วก็เราก็ยังไม่ได้ปลดล็อกด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะสร้างยานใหญ่ให้เสร็จแล้วก็จะปลดระวางยานเล็กนะ แล้วก็ไปใช้ยานใหญ่นะครับ เพราะว่าเราขนของได้เยอะกว่าเนาะ ก็ตอนนี้ก็5ชั่วโมง18นาทีแล้วเนาะ ก็มาได้ระดับนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ลงดาว ลงแกนดาวเลยเนาะ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงตัวแล้วเนาะ อันนี้ก็จะมี auto arm มีเครื่องย่อยนะครับ ก็จะหยิบ AO chip นะครับ มาย่อยแล้วก็เข้าเครื่อง trade แล้วก็ trade ออร์แกนิกนะครับ เพื่อเอาออร์แกนิกนะครับ หยิบมาเผา เผาเสร็จก็เข้า Chemistry Lab นะครับ เพื่อรวมแร่ให้กลายเป็น Explosive Powder นะครับ ก็จะสะสม Explosive Powder นะครับ และเดี๋ยวก็จะไปสร้างอัดแก๊สนะครับ อัดแก๊สอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าดาวเรามันจะมีดาวซินวาจะมีไนโตรเจนกับ ไฮโดรเจนนะครับ ก็จะใช้ไฮโดรเจนเนาะ ไนโตรเจนไม่แน่ใจว่าจะติดไฟหรือเปล่า แต่ว่าไฮโดรเจนอะติดแน่นอน แล้วก็เอาไฮโดรเจนมาทำไฮดราซินได้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้วิธีนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะสร้าง button นะครับ button แล้วก็ power sensor เนี่ยครับ ให้คอยควบคุมว่า พอเต็มปุ๊บก็ให้ trade ส่งมาเลยนะครับ แล้วก็ trade ลงมา เพื่อทำให้เป็นระบบ auto นะครับสำหรับการสร้าง Explosive Powder ซึ่งจะ ทำให้ เราไม่ต้องมานั่งคุมนะครับ ในระหว่างที่ว่า เราไปลงแกนดาวก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณ 5 ชั่วโมง 30 กว่านาทีเนาะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาคลิปเราลง YouTube มีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพจ Pragason Channel นะครับ เพจ Astroneer Thailand เพื่อร่วมพูดคุย กันได้นะครับ หาเพื่อนเล่นกันได้ในนั้นนะครับ แล้วก็ YouTube Pragason Channel นะครับสำหรับ เกม Astroneer นะครับ ไง EP นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเจอกัน EP หน้า บ๊ายบายครับ